ก่อนแม่น
แต่ก่อน
โอ้หนุ่มยุ้ยครับเนี่ย
หนุ่ม
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม หนุ่มยุ้ยเอาเบิ่งการล้างบั้งไฟของหนุ่มยุ้ย
หนุ่มยุ้ยหนุ่มยุ้ย
เท่าไหร่ครับ หนุ่มยุ้ย
หนุ่มยุ้ย
หนุ่มยุ้ยนี่แหล้วครับเอาเบิ่งการล้างบั้งไฟครับ
ตำอะไร กี้กับแม่นอยู่เดี๋ยวใส่นอนเดียว
หนุ่มยุ้ย อ๋อ สีบุญเรื่องครับเนี่ย หนองบัวลำพู
ฟอร์มเก่าเฮาไปใส่ฟอร์มเก่าเฮาฟอร์มเก่า
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา ตอนนี้อยู่ราคาได้ครับตอนนี้ประมาณ
300พุ่นเลย
โอ้ ราคา300ตัวโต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  โอ้ครับบ่ธรรมดาครับ
นี่หัวซ้อนมีมัน
นั่นน่ะบ้านนี่หั่นนี่ บ้านนี้เทิงนี่
นี่เราบ่
เฮ็ดเดียวบ้านเทิงหั่นนี่ มั่งออกเบิ่งใหม่ก็ได้ เห็นบ่อยู่ในใต้เกะนี่แม่ใต้นี่แม่นี่แม่ใต้อีกทีนะทางประตูเห็นบ่ มั่งเบิ่งก็ได้ ย่านมันตากฝนบ่มันถือฝนบ่ แย่บ่ เป็นไดล่ะ เฮ็ดอีกแบบใดอีก แผลเงินเสียบ่
บ่รู้คือกันบาด
บ่บวกนุ่มอยู่ดีดอก
ราคาได้บ่ได้ไป
เขาไปตีเงินอยู่นี่
เป็นหยัง เรียนแล้วเนาะ จะเฝ้าไปแล้วเนี่ย
ไปทานแล้วเขาออกไปตีเงิน
ไปยังไป ว่างบวก380อยู่ดิ ว้า
เล่นน้ำพันหนึ่งเด้อ ว่า เล่นน้ำพันหนึ่งเด้อ พันหนึ่งเด้อ
อาจารย์สร้างมันชื่อหยังครับอาจารย์สร้างชื่อหนุ่มยุ้ย
สร้างหนุ่มครับชื่อยุ้ยครับ
โอ้ ชื่อยุ้ย โอ้
บ่แม่นน้องยุ้ย
ชื่อยุ้ย เรียกว่าใส่บั้งนี้หนุ่มยุ้ย หนุ่มยุ้ยเนาะครับเนาะทีมงานหนุ่มยุ้ย
น้องยุ้ยอยู่พูนหน้ากลาง
น้องยุ้ยของครูแอดเนาะอันนี้เป็นหนุ่มยุ้ย
หนาไปเพิ่งพาย
เจ้า
ค่ายใหญ่ เขาบ่ไป ปล่อยไปบ้างเลย
ผมข้าไปแต้มไปให้พ่อใหม่อยู่ แต้มไปให้พ่ออยู่หันไปเลย หมอก็เลยมาล้าง ไปอยู่หุ่นเหลืองในกระบอกผมยังไม่ได้ออกมาอยู่
โอ้บังหมื่นนะ
บังหมื่น
อยู่ลาวอยู่เลยครับบ่ผ่านสองบัง ผมจำบ่ผิดนะ ครับ ไปได้ครับเพิ่นดวงบ่ดีครับบั้งไฟมันไปได้ครับ จำ โอ้คำมากกระแดดออกก่อนครับเนาะ ช่วงเที่ยงมันฝนหน่อย
อายุ
เออ
ฝนตก
ผมก็คิดจั่งซั้นล่ะตอนแรกครับ
เบิ่งอันนั้นนำเบิ่งอันอยู่ในสวรรค์นะ
อะไรครับ
ปาเต็บอยู่ในสวรรค์ในกล่องไง เห็นบ่ แต่เจ้ากับเสียแล้วพ่อก็ได้ผีบ้าไปอยู่หั่น จังมาใส่
สวย
เว้ากินเอาเมาอยู่หั่นคนหัวเราอยู่หั่น เอาของไผขึ้น ไอ้
โอ้ยเสียปลาบังเนาะครับเนาะ เสียดายเด้อ ไปบ่ได้เลย เสียบาดเมียแปรครับบวกน้ำเตย ลำตัวจำๆครับเอามึงหยอดคอพี่เนี่ย อ๋อครับติดแล้วครับเด้ เสียบัตรเมียแปรครับบวกน้ำเตย นี่ครับโอ้ยงามอยู่ครับเนี่ย
บ้านลำตัว
<laughs>
เอาผู้นี้
น่าจะเบาได้ครับเนี่ยเอา
เอาผู้นี้พร้อม
ครับเสียบัตรเมียแปรครับบวกน้ำเตย ฮะ <laughs>
ว่ามันไฟหน่อยน้องไฟใหญ่ก็เห็นใหญ่อะเนาะ
บั้งไฟหมื่นเลยเห็น บั้งไฟหมื่นเลยเห็นไง กล้องมันขยาย
กล้องมันขยายเนาะ เอามาซองมึงหีมันสิบ่ทอกระดงอยู่
เอาเบาได้ครับเบาได้ มันขึ้นจำอยู่เด้เมื่อกี้เราไปจำอยู่เด้
สามพัน
เดี๋ยวแม่พ่อไอ้เด็ก
แม่เราล้างบั้งไฟเป็นชั่วโมงครับพ่อใหญ่เทง
อึ่งไข่นี่มันย่ำลงย่ำไหนมันขึ้นน้ำไปหลายแท้
400วินาที
350 60นี่ก็ว่าใครแน่นี่400 นี่ใกล้ยังไงยังสิไปทันเนาะ
400 ครับ เสียบาทเมีย8โอ้ลำตัวจำเลย
ไปจำเบาดีพร้อม
ครับเบาดีเลย บ่ลงจักเทื่อ
อยู่ไปนอนใส่
เขาอยู่มัน สามกว่ามันใส่
เมื่อบ้านไป
จ้ะมึง
นอนสีฐานนอนใส่บ้าน
ต้องใส่บ้านกันแล้ว อันนี้ครับ เอาอีดีครับ300
90 300
เอา10 300
เข้าไปลาอีก10เป็น310
เว้ยในจูดค่าเตรียมไปผู้ใหม่อยู่ มันไฟผู้ใด
ครับ
มันขึ้นของไฟวะ โอ้ ดับเบิ้ม
ดาเบิ่มบ่นี่
ครับ
คือนี่เขาเนี่ย
มิงลานเล็ก
อืม
ดาบเบิ้มหัวก็ไปมัดนึงหัน
300พันกับพันเท่านี้
โอ้ยได้บางเกียแกไปเสียบักมัมบักอำ
เรื่องหยังเรื่องจะเกแคทกับพ่อหรอ
เลยถอยเลยเล่นบางหมื่นไว้ให้ตำรวจกูแก้วเล่นไว้ให้
ได้ปะ
กลางเนี่ยเลย ปากซิบ
โอ้บางหินสูง